ตามปกติ ผู้ที่มีเส้นกากบาท กลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีสมาธิจิตดีอยู่แล้วครับ ท่านจะพบว่าตัวท่านเองนั้น มีความตั้งมั่นของจิตมาก เวลาจะทำอะไรมักจะมีความจริงจัง ทำจน สิ่งนั้นสำเร็จลุล่วงไปครับ ซึ่ง ในทางพระพุทธศาสนา ได้กล่าวถึงสมาธิ ที่มีประโยชน์เป็นลักษณะที่สำคัญอยู่สามประการครับ การที่จะเข้าใจเรื่องสมาธิดีนั้น เราไม่ต้องพูดถึงความหมายกันมากมาย หันไปพูดในแง่ของประโยชน์บ้าง เมื่อพูดถึงคุณประโยชน์ ก็จะเห็นความหมายชัดขึ้นไปด้วยครับ จิตที่เป็นสมาธิ จะมีลักษณะสำคัญสามประการ ซึ่งเป็นประโยชน์ มาดูว่าทางพระพุทธศาสนากล่าวถึงคุณลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิอย่างไร ประการที่หนึ่ง จิตที่มีสมาธิเป็นจิตที่มีกำลัง เรียกว่ามีพลังมาก ประการที่สอง จิต ที่มีสมาธิจะผ่องใส เปรียบเสมือนน้ำที่ใส เพราะมันนิ่งสงบ ทำให้มองเห็นอะไรได้ชัดเจน ในข้อนี้เองจะเป็นการเกื้อกูลต่อปัญญาเป็นอย่างยิ่ง ในประการที่สาม สืบเนื่องมาจากข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง คือพอจิตของเราสงบไม่มีอะไรกวน ไม่มีอะไรวุ่นวาย จิตของเราก็จะไม่กระสับกระส่ายไม่วอกแวก ไม่กระวนกระวาย จิตจะสงบ พอสงบไม่มีอะไรกวนก็เป็นสุข เพราะฉะนั้นคนที่มีจิตเป็นสมาธิก็จะสงบ เมื่อสงบก็จะมีความสุข ซึ่ง เป็นคุณสมบัติที่น่าปรารถนาอีกประการหนึ่งครับ ทีนี้ เรามาขยายความในแต่ละประเด็นกันนะครับ ในประเด็นที่หนึ่ง ในด้านของพลังจิต ที่จริงแล้วพลังจิต เป็นสิ่งที่มีอยู่ในมนุษย์ทุกคนครับ จิตที่เป็นสมาธิจะมีพลังมากเพราะพุ่งดิ่งไปทางใดทางหนึ่ง พอพุ่งไปแล้ว ก็มีกำลัง แม้แต่ ในสิ่งที่ มีความยากลำบากก็จะสามารถเป็นไปได้ ประการที่สอง ในเรื่องของความสุขสงบ ในเรื่องนี้ คนที่มีความทุกข์มากเพราะว่าจิตใจนั้นกระวนกระวายมากมีความเครียด มีความแข่งขัน มีการแย่งชิงหาผลประโยชน์ ระบบต่างๆในสังคมจะบีบคั้นจิตใจคนทำให้จิตใจไม่สบาย เมื่อมีความทุกข์มาก คนก็หาทางออก หาไปมามาเจอเรื่องสมาธิ ในศาสนาต่างๆก็มีการฝึกสมาธิเช่นเดียวกัน การฝึกสมาธินี้เป็นวิธีปฏิบัติทำให้จิตใจสงบมีความสุข ประการที่สาม จิตใสและขยายปัญญาครับ คุณประโยชน์ที่สำคัญของสมาธิคือการทำให้จิตใส ช่วยให้มองเห็นสิ่งที่ต้องการเห็นได้ชัดเจน ซึ่งเป็นเรื่องของปัญญา สมาธิเป็นเรื่องของจิตคือทำให้จิตสงบ แต่พอสงบแล้วจิตก็ใส ก็เลยใช้ในทางปัญญาได้ดีครับ มองเห็นอะไรได้ชัดเจน ข้อนี้เป็นคุณประโยชน์ที่บางทีถูกมองข้าม แต่กลับเป็นข้อสำคัญในการทำกิจการต่างๆ เพราะเมื่อเรามีจิตที่ใสแล้วเราจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน แยกแยะประเด็นปัญหาต่างๆได้ชัดเจน และแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นครับ ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับสมาธินะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ